เวลาผมมาหาที่ V Square เนี่ยมันไม่ได้แค่ครั้งเดียวมาแล้วมันมั่นใจ
เวลาเราปรับรูปหน้าส่วนล่าง ผู้ชายเราจะไม่ได้ชอบให้กรามมันวีลงไปมากๆ
วี
ต้องมีตรงตรงนี้อยู่นิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นคนไข้ผู้หญิงเนี่ยเราจะปรับให้มันมีความเรียวได้มากกว่า
อืม ถ้าคนเริ่มมีริ้วรอยแล้วคิดอยากจะลองดูแลตัวเองเป็นทางเลือกดีๆให้มาลองดูคำว่าติดเข็มคุณจะไม่ใช่คำนี้มันจะเรียกว่าทำสิ่งที่ดีให้ตัวเองดีกว่าเราอะ กะเพราได้ยังครับผมเหรอ
กำลังผัดอยู่
สวัสดีครับผม เกลียดความมี energy อ่ะผมเล่นใหญ่กับผมกับเขาเนี่ยแหละผมอยู่ที่ <laughs> V Square สาขาไทยรัฐรีวิวครั้งแรกที่มาสาขานี้คือเจนเนี่ยเขาถึงคิวที่ต้องดูแลแล้วแต่ถ้ามาเพื่อนเขาเนี่ยอย่างน้อยก็มาถามหมอมาปรึกษาหมอหน่อยดีกว่าว่าหน้าผมถึงเวลาที่ต้องทำอะไรบ้าง
อยากฉีดโบหน้าบานแล้ว
งั้นเจนรักษาคนเดียว เบื่อเจนอะ ไปละไม่เอาละดีใจเกินไปอ่ะไปไปเข้าไปข้างในสวัสดีครับ ครับฝากผู้ป่วยติดเตียงคนหนึ่งครับ <laughs> ดูดิมันมาแล้วฮะ ไป เสริมหล่อ ได้ คนไหนว่าดีใจกับผมอีก อาจารย์โอ้สวัสดีครับพี่บอยโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยสวัสดีพี่บอยครับพี่
คุณพีทเชิญนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหครับเดี๋ยวคุณหมอดูแลให้
แซวแซวเล่นนะสวัสดีนะฮะ ได้ฮะ
นะครับเดี๋ยวลองยิ้มเต็มที่เลยโอเคขมวดคิ้วนะครับ
คุณหมอดูให้หน่อยได้ไหมคะว่า
โอเค
วายไม่ต้องพูด
เดี๋ยววันนี้อาจจะเติมฟิลเลอร์เพิ่มเข้าไปตรงแถวบริเวณขมับเพื่อให้เนื้อตรงนี้มันเต็มดีขึ้นนะเขาก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยในการ
เอ้าเหรอครับ
ยกตรงแถวบริเวณหาง
หมายถึงตรงตรงนี้มันมันจะเติมให้เต็ม
ใช่ อาจจะมีเหมือนรอยคล้ำตรงใต้ตานิดนึงเนาะร่องแก้มเนี่ยก็อาจจะเริ่มพร่องๆไปหน่อยครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็เติมหลายๆจุดนะครับทางฝั่งนี้นะครับของคนไข้คุณมานิกาเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวลองยิ้มเต็มที่เลยหลับตาแน่นๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวคุณหมอขอดูนิดนึงเรื่องหน้าผากขึ้นเต็มที่เลย อ่าจะเริ่มมีริ้วรอยกลับมานิดนึงเนาะเพราะว่าผิวบางแต่ว่าเวลาเราแสดงสีหน้าเนี่ยริ้วรอยหางตาไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะตอนนี้ที่เห็นชัดจะเป็นตรงแถวบริเวณหน้าผาก
ดีใจอ่ะเฮ้ยได้สวย ชอบเออมันแก่แล้ว
ไป เจนเนี่ย
วันนี้ต้องมาอย่างน้อยต้องโบท็อกเออฉีดวิตามินแล้วก็มีมาเน่แล้วผมคิดว่าตัวผมเองอาจจะต้องไม่ทำอะไรเลย
แต่พอมาคุยกับหมอปุ๊บโหโห
หมอชี้อันนี้เติมนะค้ำนะอันนี้นะต้องยุบนะไอ้นี่เป็นอย่างนี้นะลอยมานะครับ
เยอะกว่าเจนอีก เวลาผมมาหาที่ V Square เนี่ยมันไม่ได้แค่ครั้งเดียวผมหาหมอหลายคนแล้วแต่ว่ามาตรฐานคือเหมือนกันอะใกล้เคียงกันเลยแล้วก็มันเหมือนมาแล้วมันมั่นใจคนเราตอนนี้ในความรู้สึกผมผมว่าต้องดูแลตัวเองแหละ
แล้วเราต้องเดินตามกล้องทำไม
อืม เอา
ทางด้านนี้เลยค่ะ แต่นอนได้เลยนะคะ
ไม่อยาก
ทำไมมีเสียงร้องไห้ด้วยคะ
เอ้าการทำจริงๆแล้วอะตรงๆแล้วอะหมอเขาไม่ได้ทำเจ็บหรอกถ้าการที่ดูดีขึ้นและดูแลตัวเองเนี่ยความเจ็บบางทีมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กแหละ มาถึงที่นี่มาตอนแรกจะสั่งกะเพราอะไรเกรงใจ น้ำแดงพอแล้วเหรอ
กำลังผัดอยู่ค่ะ
มีกาแฟมีกะเพราแล้วเหรอ
ราดหน้าก็มีค่ะ
ขอเป็นหมูนะผักน้อย เรากินเราก็ต้องดูแลดูแลสุขภาพใช่เราไม่ดูแลหน้าไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้หน้าที่จะออกกล้องพอออกกล้องปุ๊บเนี่ยสำคัญความมั่นใจมันคืออะไรก็คือเราก็ต้องหาที่ที่มันมั่นใจก่อนถ้าตัวเองพูดว่าดีขึ้นน่ะมันจะเป็นการว่าอวยตัวเองเว้ย
อ่า
แต่คนไม่ไม่เจอแบบมาสองเดือนเนี่ย
ก็ต้องพัก
สามเดือนกลับมาทักทุกคนพี่พี่ทำอะไรกับหน้าเปล่า
หมายถึงว่าพี่ไปฉีดโบฉีดฟิลเลอร์ไหมอะไรเงี้ย
ก็บอกว่าเฮ้ยใช่ก็บอกเฮ้ยพี่ดีขึ้นนะอยากจะกลับไปหาหมอวันรุ่งขึ้นเลยเติมอีกหน่อยเดี๋ยวหมอ <laughs> คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าคนเริ่มมีริ้วรอยแล้วคิดอยากจะลองดูแลตัวเองเป็นทางเลือกดีๆให้มาลองดูแล้วคำว่าติดเข็มคุณจะไม่ใช่คำนี้มันจะเรียกว่าทำสิ่งที่ดีให้ตัวเองดีกว่าเราอะ กะเพราได้ยังครับผมรอนานแล้ว เคยมีนะนั่งกินข้าวอยู่แล้วแบบมองคนเนี้ยแต่เราคิดในใจนะ มึงแม่งน่าไปเติมร่องแก้มมั่ง คิดในใจ
ใต้ตามันโบนั่นตาดำเติมหน่อยนะเติมหน่อยนะคนนี้มาเนี่ยเฮ้ยกรามใหญ่วะ
เริ่มแบบเอาตรงว่าเริ่มแบบ หน้าไม่ต้องรักษาแล้วดีแล้ว ผมว่ารักษาเซลล์ประสาทเซลล์สมองนิดนึง
อ่าเดี๋ยววันนี้ตรงบริเวณขมับเราใช้ยี่ห้อจูวีเดิมรุ่นวอลูมาเนาะเป็นตัวที่เติมเต็มขมับได้ดีนะครับมีความฟูสูงเนาะอันนี้ผลิตโดยบริษัทอาร์แกนผู้ผลิตโบท็อกอเมริกา
ครับ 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 อืม
ฟิลเลอร์ทำที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับวันหมดอายุก่อนเปิดใช้ปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง เดือนเจ็ด เดี๋ยวคุณหมอเริ่มแกะเลย หลอดใหม่ยังไม่ได้แกะเนาะพอฟิลเลอร์มันฟูขึ้นมาเนี่ยผิวตรงบริเวณไล่จากตรงหน้าผากมาจนถึงโหนกแก้มตรงนี้ครับมันจะเป็น curve เดียวกันมากขึ้นอ่ามันก็จะช่วยทำให้ดู
อ๋อ
smooth ขึ้นกว่าเดิม
ช่วงใต้ตาผมเป็นยังไงได้มั่ง
อ๋อตรงใต้ตานะครับอาจจะมีเหมือนรอยคล้ำนิดนึงเนาะนะครับพวกนี้เราอาจจะใช้ตัวฟิลเลอร์เติมเต็มเข้าไปมันจะช่วยลดพวกรอยคล้ำแล้วก็ทำให้ผิวใต้ตาดูเรียบเนียนขึ้นเนาะนานเข้านานเข้าบางทีกระดูกบางส่วนมันจะมีการยุบตัวลงไปทำให้เกิดร่องน้ำตาเห็นชัดขึ้นเวลาเราเติมฟิลเลอร์เข้าไปเนี่ยเราจะมีการเติมทั้งในส่วนของระดับลึกแล้วก็ระดับตื้นนะครับซึ่งตรงนี้เวลาเราฉีดระดับลึกอ่ะมันจะเป็นการพยุงผ้าตรงแถวบริเวณใต้ตาเนี่ยให้มันมีความตึงขึ้นทำให้เกิดการกระชับบริเวณใต้ตาแล้วก็อาจจะใช้ตัวฟิลเลอร์โมเลกุลเล็กอีกตัวนึงเนี่ยเก็บรายละเอียดตรงผิวชั้นบนให้มันเรียบเนียนแล้วก็ลดพวกรอยหมองคล้ำ
อืม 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 ฮะ
ใต้ตาก็จะดูสดชื่นขึ้นนะครับ
อืม
พอเราเติมเข้าไปปุ๊บตอนแรกที่ตรงนี้มันพับเยอะๆเดี๋ยวลองยิ้มนะเนี่ยอันนี้มันก็จะดูเนียนขึ้นนะนะครับ
ชอบมากเลยเนี่ยครับรู้สึกดีตอนทำเสร็จ
ต่อไปเดี๋ยวเหลือโบท็อกซ์
ครับสวัสดีครับผม โบท็อก
โบท็อกที่เราใช้วันนี้นะครับโบท็อกอเลแกนเนาะขวดร้อย unit ฉีดหมดเลยผ่านอย.ไทยเรียบร้อยเดี๋ยวคุณหมอแกะกล่องผสมยาดึงยาให้ดูนะครับเชื้อโบท็อกก่อนผสมเป็นแค่ชั้นบางๆบริเวณก้นขวดไม่เป็นผงไม่เป็นน้ำเนาะต้องผสมน้ำเกลือลงไปทำละลายแล้วก็ดึงออกมาฉีดให้คนไข้
ครับ
จากครึ่งคิ้วขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนจนถึงหางคิ้วอะครับมันจะมีกล้ามเนื้อที่ช่วยยกคิ้วเราขึ้นอยู่ถ้าเวลาเราฉีดโบท็อกซ์แล้วเราใส่โบท็อกซ์ตรงนั้นไปเยอะๆเนี่ยพอกล้ามเนื้อมันคลายมันจะมีแรงในการช่วยดึงน้อยลงทำให้คิ้วมันดูตกลงมานิดนึง
อ๋อมันจะตกเหรอครับ
ใช่จะไม่ใส่ยาเข้าไปเยอะตรงแถวบริเวณโซนนั้นแต่ว่า
อ๋อให้มัน
ฉีดตรงด้านข้างแล้วก็ด้านบนให้มันตึงแล้วก็ช่วยดึงขึ้นไปอ่ะมันจะดูสวยพอเวลาเขาตึงขึ้นอ่ะมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่มันกว้างๆอ่ะมันก็จะช่วยกันยกขึ้นไปแค่ระวังไม่ให้โบท็อกซ์มันแพร่ลงมาใกล้คิ้วมาก
อือฮึ อ๋อหมายถึงไม่ไม่ให้ลงมาใกล้คิ้วครับ
ใช่เวลาเราปรับรูปหน้าส่วนล่างเนี่ยผู้ชายเราจะไม่ได้ชอบให้ให้กรามมันใช่มันวีลงไปมากๆตรงกรามตรงเนี้ยเราก็อยากให้มันคงเอาไว้นิดนึงแต่อาจจะฉีดตัวโบท็อกซ์เข้าไปเพื่อปรับรูปทรงให้
เป็นวี ให้ มาลิฟหน้า
อ่าลิฟให้ให้หน้ามันมีความกระชับขึ้นผู้ชายต้องมีตรงตรงนี้อยู่นิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นคนไข้ผู้หญิงเนี่ยเราจะปรับให้มันมีความเรียวได้มากกว่า
อื ม อ๋อโอเคครับผมได้เลยครับ
หลังจากที่เราปรับรูปหน้าของคุณพีชเสร็จเรียบร้อยเนาะวันนี้สิ่งที่เราทำก็จะมีฟิลเลอร์ขมับข้างละหนึ่งซีซีเนาะตำแหน่งใต้ตามีฉีดโมเลกุลใหญ่แล้วก็โมเลกุลเล็กอีกข้างละครึ่งซีซีเนาะส่วนร่องแก้มเนี่ยคุณหมอใส่ข้างขวาไปประมาณ
ฮะ ครับ
ศูนย์จุดสี่ นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายอีกประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดหก เนาะเพราะว่าข้างซ้ายเรามีปัญหาเยอะกว่าเนาะพอทำออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าใบหน้าโดยรวมเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นดูสดใสอ่อนเยาว์ขึ้นนะครับ
อืม ฮะฮะ สดชื่น อืม
พร้อมที่จะไปถ่ายคลิปต่อๆไป